ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในรายการ Elon Make แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Make Em นะครับ ผมไม่เห็นในโฆษณาใน Google Play Store ก็คิดว่ามันน่าจะสนุก มันต้องควบคุมใบหน้านะครับ ให้มันเป็นสีเส้นสีเขียวๆรอยยิ้ม โอ้เชี่ยแล้วผมต้องทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเขียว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 อยู่ไหนเอ้ยไม่ได้ทะลึ่ง <laughs> ไม่ได้ทะลึ่งนะมันอะไรเขียวๆอยู่ไหนวะ ตรงนี้ โอ้โอเคยัง มันน่าจะโอเคแล้วนะ เนี่ย Message here back อ๋อ ต้องนวดหลัง เชี่ยร้อน Low here neck อ๋อ ต้องหมุนหัว มันอาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ ผมไม่รู้เป็นไร แบตผมจะหมดเหรอ น่าจะใช่ ยกหนัก เฮ้ย เดลิฟเดลิฟปวดหลังเนี่ยมึงยกวันเนี้ย <laughs> อย่ายกแบบนี้ท่านผู้ชมถ้ายกหนักจริงๆอะ หลังหักนะ <laughs> ท่าอะไรมึงวะ Big here surprise เดี๋ยวผมขอลองอะไรหน่อยโอ้โหเชี่ยเดี๋ยวมันกว้างไปไหมโอเค อันนี้ก็ต้องทำอะไรเนี่ย Make him propose <laughs> แค่ขอแต่งงาน ท่านผู้ชมอย่าลืมทำแบบนี้ครับ ตอนไปขอแต่งงานต้องทำแบบนี้ ท่านี้เลยเนี่ย <laughs> คุณครับ คุณจะยอมแต่งงานกับผมไหม ทีบ <laughs> เดี๋ยวจะขอแบบนี้ขอท่านี้ <laughs> ล้วงอะไรเอ้ยโอ้ต้องตามไหมต้องแบบนี้ <laughs> Carry here up วู้ฮู้ยกกูดิ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้อยู่ดีก็ได้นะครับ Make here do a split เฮ้ย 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 สำรวจหน่อยเว้ย อะไรวะเนี่ย ฮะ อย่าพกไดนาไมต์มา ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย ขอโทษท่านผู้ชม เฮ้ย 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 มึงนี่มันหยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ต่อยหน้า อ๋อ ต้องกุมมือ เดี๋ยวมึง มือมึงไปเองอะท่านผู้ชม ขอโทษ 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 อ๋อ ต้องแบบนี้ โอเค Make here look crazy เชี่ยน่ากลัว เฮ้ย น่ากลัวจริงนะผู้ชม Kick a football โอ้โห โอ้ โอ้ <laughs> Make his safe football Make here surrender คืออะไร อ๋อ ยกมือขึ้น ยอม อ๋อ แบบนี้นี่เอง โอเค โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าถึง 20 อันนี้ก็พอนะครับ รู้สึกว่าเกมไม่มีอะไรแล้วอะ Make him B E G คืออะไรวะ B G อ๋อ นี่ไง โอ้ เฮ้ย <laughs> คืออะไรอะ มันทำอะไรวะ อ๋อ ต้องทำท่านี้ เอาอะไร Make he squat สอง สาม สี่ ห้า เยี่ยม สควอต 5 ทีที่พร้อมเลย โอเค เอาละท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ